นอกจากการที่เราเข้าหาโลกภายในด้วยการเริ่มที่จะบอกรักตัวเอง เริ่มที่จะดูแลตัวเอง เพื่อปรับเปลี่ยนพลังงานภายในตัวเรา อีกอย่างหนึ่งที่ควรอย่างยิ่งในการฝึกฝนก็คือ คิดถึงตัวเองในแง่ที่เป็นบวกเท่านั้น ทุกวันนี้หลายๆท่านเวลาที่เห็นภาพตัวเอง มักที่จะเห็นไปในทิศทางที่เป็นลบมากกว่า การที่เราจะเปลี่ยนตัวเองด้วยกฎแรงดึงดูด เราจะต้องฝึกที่จะคิดเห็นภาพตัวเองในแง่ที่เป็นบวกเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถกำหนดได้ด้วยความคิดสำหรับกฎแรงดึงดูดความคิดกลายเป็นจริง ในเมื่อความคิดกลายเป็นจริง ก็จงสร้างความจริงด้วยความคิด ในเมื่อความคิดเท่ากับการดึงดูด ก็จงดึงดูดด้วยความคิดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเป็นคนดึงดูดมาเอง พลังงานภายในตัวเรานี่แหละ ดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเรา เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นจงหมั่นที่จะคิดถึงตัวเองในแง่บวกเท่านั้น ถ้าเราคิดถึงตัวเองในแง่ลบภาพเรื่องราวที่เราคิดถึงในแง่ลบๆนั้นแหละจะส่งผลต่อตัวเรา จะฉายเป็นภาพให้เกิดขึ้นจริงในโลกมายาให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ครูบอกนะคะคือพลังงานเปรียบเสมือนกระจกเงาที่สะท้อนกลับมาหาตัวเรา ถ้าเรามัวแต่คิดถึงตัวเองในแง่ลบ เรื่องราวที่เราเคยเจอมาเมื่อ3ปีที่แล้ว เราก็ยังคงคิดคิดคิดอยู่สักวันหนึ่งเรื่องราวคล้ายๆกันแบบนี้แหละจะเกิดขึ้นกับตัวเราอีกครั้ง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฝึกคิดถึงตัวเองในแง่บวกเท่านั้น การคิดถึงตัวเองในแง่บวกเนี่ยครูเข้าใจว่าไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าสมองก็มักที่จะพาให้เราคิดแต่เรื่องลบๆกับตัวเองอยู่เรื่อยครูเข้าใจในสิ่งนี้ดี แต่จงเตือนใจตัวเองว่าถ้าเราคิดถึงตัวเองในแง่ลบเรานี่แหละจะดึงดูดเหตุการณ์ลบๆเหล่านั้นเข้ามาหาตัวเราอีกครั้งหนึ่งเตือนใจตัวเองแบบนี้เอาไว้ เราจะได้มีกำลังใจในการฝึกถ้าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยกฎแรงดึงดูดจริงๆให้เริ่มตัดสินใจเป็นคนใหม่การตัดสินใจเป็นคนใหม่เท่ากับเราพร้อมแล้วที่จะฝึกการฝึกกฎแรงดึงดูดเป็นสิ่งที่เราลงมือทำในสิ่งที่เราไม่เคยชินจึงง่ายต่อการที่จะเลิกในการฝึกการที่จะคงระยะได้นั่นก็คือตัวเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองว่าฉันจะเปลี่ยนชีวิตใหม่ด้วยกฎแรงดึงดูดตัดสินใจให้แน่ชัดตั้งแต่วันนี้แล้วเริ่มในการฝึกฝนเริ่มเป็นคนใหม่ง่ายๆด้วยการฝึกคิดถึงตัวเองในแง่ที่เป็นบวกเท่านั้นง่ายมากเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตเริ่มที่จะฝึกคิดในแง่บวกที่ส่งเสริมตัวเราเองเอาง่ายๆภาษาโลกมายาเขาเรียกกันว่าคิดเข้าข้างตัวเองการที่เราเริ่มคิดเข้าข้างตัวเองเท่ากับเรากำลังสร้างกำลังใจให้กับตัวเราเองอย่างเช่นผู้จัดการเรียกเราเข้าไปในห้องประชุมเดิมที่เรารู้สึกกลัว กลัวมากเลยการกลัวก็คือพลังงานลบๆถ้าเราปรารถนาที่จะฝึกจริงๆให้เริ่มคิดไปในทิศทางที่เป็นบวกกับตัวเองนั่นก็คือผู้จัดการเรียกเข้าห้องประชุมการที่เราคิดแบบนี้เราก้าวข้ามความรู้สึกด้านลบไปแล้วเรียบร้อยเราคิดถึงตัวเองในแง่บวกแล้วเป็นที่เรียบร้อยง่ายๆแค่นี้เองทุกคนเริ่มฝึกจากสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพลังงานในตัวของเราก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นการที่เราคิดเข้าข้างตัวเองเนี่ยจะทำให้เราออกมาจากความวิตกกังวลได้นะคะจากเดิมที่วิตกกังวลกังวลแต่เมื่อเราคิดเข้าข้างตัวเองความรู้สึกจะเปลี่ยนไปนั่นก็คือเราเริ่มที่จะมีพลังใจมากยิ่งขึ้นนี่คือวิธีการฝึกแบบง่ายๆแต่ผลลัพธ์ยอดเยี่ยมและทรงพลังยิ่งนักครูเชื่อในเรื่องของพลังงานถ้าพลังงานภายในเรายกระดับเนี่ยยังไงภายนอกย่อมเปลี่ยนถ้าเราฝึกจริงๆในข้อที่1และข้อที่2ที่ครูสอนในวันนี้ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแต่เป็นเรื่องราวดีๆจะต้องเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอนเพราะพลังงานภายในของเราเปลี่ยนมีการถ่ายเทพลังงานดีๆออกไปแน่นอนทุกๆการถ่ายเทเราย่อมได้รับพลังงานนั้นกลับคืนมาเพราะฉะนั้นในข้อที่1กับข้อที่2นี้หมั่นฝึกฝนกับตัวเองนะคะโอเคไหมคุณอรุทัยบอกว่าคิดถึงตัวเองในแง่บวกเท่านั้นใช่แล้วค่ะการคิดถึงตัวเองในแง่บวกเท่านั้นเป็นการเสริมสร้างพลังใจให้กับตัวเองเป็นการเปลี่ยนพลังงานแบบฉับพลันฉับพลันยังไงก็ในเมื่อเหตุการณ์นั้นดูเหมือนร้ายๆแต่เราคิดเข้าข้างตัวเองมันดีมันดีมันดีแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้นั่นก็คือพลังงานเราเปลี่ยนจากเดิมที่จะอยู่เบื้องล่างก็ยกระดับขึ้นมาอย่างตัวอย่างที่ครูยกให้เมื่อสักครู่นะคะว่าผู้จัดการเรียกเข้าห้องประชุมเดิมที่กลัวตัวสั่นเลยเขาต้องว่าเขาต้องด่าเขาต้องดุแน่ๆแต่เปลี่ยนความคิดใหม่คิดเข้าข้างตัวเองก็คือขึ้นเงินเดือนให้แน่ๆปรับเลื่อนขั้นแน่ๆได้โบนัสพิเศษแน่ๆใดๆก็แล้วแต่สิ่งนี้เปลี่ยนพลังงานของเราแบบฉับพลันโอเคนะคะน่าที่จะเข้าใจแล้วการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตจากโลกภายในจะไม่มีข้อที่3ไม่ได้นั่นก็คืออย่าด่วนสรุปว่าไม่ได้ผลครูคิดว่าคำนี้ชัดเจนในการเรียนกฎแรงดึงดูดอย่าด่วนสรุปว่าสิ่งที่ลงมือทำนั้นไม่ได้ผลถ้าเราด่วนสรุปว่ามันไม่ได้ผลใช่สิ่งนั้นจะไม่ได้ผลการที่จะเปลี่ยนชีวิตจากโลกภายในก็ไม่ได้ผลเช่นกันเพราะตัวเราเป็นคนคิดว่ามันไม่ได้ผลจึงไม่ได้ผลมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากเธอหายไปประมาณ1เดือนแล้วเธอก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับบอกว่าไม่ได้ผลค่ะครูคำถามก็คือ1เดือนเองนะคะแล้วใน1เดือนนั้นฝึกกี่วันแล้วในวันวันนั้นฝึกกี่ชั่วโมงแล้วในชั่วโมงที่ฝึกนั้นจิตนิ่งพลังงานสูงจริงๆกี่วินาทีการที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วยกฎแรงดึงดูดอย่าเพิ่งด่วนสรุปเพราะถ้าเราด่วนสรุปว่าไม่ได้ผลก็ใช่สิ่งนั้นจะไม่ได้ผลเพราะเราเป็นคนสั่งการว่าไม่ได้ผลการที่ไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ได้เกิดขึ้นจากพระเจ้าหรือจักรวาลหรือจิตของเราไม่ใช่เกิดขึ้นจากตัวเราคิดว่ามันไม่ได้ผลสิ่งนั้นก็เลยไม่ได้ผลเท่านั้นเองการเรียนกฎแรงดึงดูดเราจำเป็นจะต้องฝึกอย่างต่อเนื่องจนกว่าสิ่งนั้นจะปรากฏอยู่ตรงหน้านั่นแสดงว่าเราจะเลิกฝึกไม่ได้ท่านที่ดึงดูดแล้วได้ผลลัพธ์อันยอดเยี่ยมทุกคนต่างฝึกอย่างต่อเนื่องไม่เลิกฝึกจนกว่าสิ่งนั้นจะปรากฏตรงหน้ากันทั้งนั้นเพราะกฎแรงดึงดูดมีระยะหน่วงจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการรังสรรค์สิ่งนั้นให้เกิดขึ้นดังใจปรารถนาของเราถ้าเราด่วนสรุปนั่นแสดงว่าเราไม่ได้เชื่อ ในสิ่งสิ่งนี้กฎแรงดึงดูดเราต้องเชื่อเราต้องศรัทธาเราต้องวางใจถ้าเราเชื่อจริงๆเราจะไม่เลิกฝึกเลยและไม่มีวันที่จะเลิกฝึกเพราะเราเชื่อว่าถ้าฝึกอย่างต่อเนื่องยังไงสิ่งนั้นต้องเกิดขึ้นกับตัวเราการที่เราตั้งคำถามกับตัวเองหรือสงสัยกับตัวเองหรือแม้แต่มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลเท่ากับเราไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เรากำลังฝึกปากอาจจะพูดว่าเชื่อเชื่อเชื่อแต่ความจริงก็ปรากฏขึ้นมาแล้วณวันที่คุณยังไม่ได้รับคุณรู้สึกยังไงล่ะถ้ารู้สึกว่าไม่ได้ผลก็ใช่นั่นแหละคุณไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ลงมือฝึกกฎแรงดึงดูดจะต้องฝึกอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะได้รับนะคะในเรื่องของการฝึกครูได้สอนเอาไว้หลากหลาย EP เดี๋ยวครูขออนุญาตให้พวกเราไปศึกษาเพิ่มเติมจาก EP ต่างๆในช่อง YouTube ของครูนะคะเกี่ยวกับการฝึกกฎแรงดึงดูดวันนี้ครูขอมาในส่วนของการไม่ด่วนสรุปว่าสิ่งสิ่งนั้นได้ผลหรือไม่ได้ผลถ้าเราเชื่อจริงๆอ่ะเราจะไม่หยุดในการฝึกเลยเพราะเรารู้ว่าทุกๆการฝึกนั่นคือเราใกล้ที่จะถึงในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการเข้ามาทุกทีทุกทีทุกทีเพราะทุกอย่างเชื่อมโยงกันทั้งหมดการที่ฝึกกฎแรงดึงดูดจึงอย่าด่วนสรุปว่าไม่ได้ผลไม่อย่างนั้นเราก็จะเหมือนคุณเจสันฝรั่งที่รู้จักกฎแรงดึงดูดมานานแสนนานแต่ดึงดูดอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้เลยเพราะอะไรฝึกฝึกเลิกเลิกพอนึกขึ้นมาได้โอเคฝึกใหม่พอเดินทางไประยะหนึ่งไม่เห็นจะได้รับเลยเลิกพอระยะเวลาผ่านไปอาทิตย์2อาทิตย์นึกขึ้นมาได้ฝึกใหม่กลายเป็นว่าการที่คุณเจสันไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ได้เกิดขึ้นจากกฎแรงดึงดูดแต่เกิดขึ้นจากตัวเขาเองเขาสั่งการโลกภายในให้เกิดความสับสนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวฝึกเดี๋ยวไม่ฝึกกลายเป็นว่าโลกภายในก็สับสนจักรวาลทำงานให้กับเราเสมอผ่านความคิดทุกๆความคิดได้รับการตอบสนองถ้าเราฝึกไปสักระยะหนึ่งแล้วเราเลิกสิ่งที่เราฝึกมาจะปิ้งหายไปแล้วสิ่งที่เราคิดณปัจจุบันขณะตรงนี้แหละจะเริ่มดึงดูดอีกครั้งหนึ่งเราจะส่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วจะเกิดเป็นการดึงดูดระยะเวลาผ่านไปสิ่งสิ่งนี้แหละจะเกิดขึ้นกับตัวเราแต่ถ้าเราเปลี่ยนอีกสิ่งสิ่งนี้ก็ปิ้งหายไปอีกจะเป็นแบบนั้นถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตจากโลกภายในจริงๆอย่าฝึกฝึกเลิกเลิกฝึกฝึกเลิกเลิกจิตสับสนจักรวาลกำลังจะทำงานให้กำลังจะมอบสิ่งนั้นให้เลิกไม่เอาสิ่งนั้นก็ปิ้งอันตรธานหายไปเช่นกันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้รับแต่ตัวเรานี่แหละไม่แน่วแน่ในการฝึกเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้กฎแรงดึงดูดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆอ่ะเราจะต้องแน่วแน่เชื่อมั่นศรัทธาและวางใจในกฎแรงดึงดูดจดนะคะสิ่งที่ครูจะพูดดังต่อไปนี้ครูสรุปให้เป็นข้อข้อข้อที่1เป้าหมายคืออะไรต้องชัดเจนกับเป้าหมายไม่เปลี่ยนไปมาถ้าเป้าหมายเปลี่ยนไปมาเราก็จะเหมือนคุณเจสันที่เปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้รับสักทีอันนี้ครูกำลังลงลึกในเรื่องของการเปลี่ยนชีวิตจากโลกภายในนะคะครูลงลึกสรุปง่ายๆเป็นข้อๆให้เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเป้าหมายคืออะไร สิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเราคืออะไรเราต้องชัดเจนและเป้าหมายต้องไม่เปลี่ยนไปมาอย่างเช่นปรารถนาจะดึงดูดรถสีแดงสักคันหนึ่งยี่ห้อนี้วันเวลาผ่านไปก็ยังคงปรารถนาดึงดูดรถสีแดง1คันยี่ห้อนี้ต้องแน่วแน่ไม่ใช่ฝึกไป1เดือนเปลี่ยนเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองพอผ่านไปอีกอาทิตย์นึงเปลี่ยนเอาสีบรอนซ์เอาสีบรอนซ์เอายี่ห้ออื่นแบบนั้นจะไม่เกิดผลเพราะเป้าหมายของเราเปลี่ยนไปมาเรากำลังสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นในระบบจิตด้วยตัวของเราเองข้อที่2ก็คือฝึกอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นอย่าเลิกที่จะฝึกจนกว่าสิ่งนั้นจะปรากฏอยู่ตรงหน้าฝรั่งหลายท่านที่ฝึกกฎแรงดึงดูดไม่ได้ไม่เลิกจะไม่เลิกฝึกจนกว่าสิ่งนั้นปรากฏตรงหน้าแล้วสิ่งสิ่งนั้นก็ปรากฏตรงหน้าจริงๆต้องเป็นแบบนี้ต้องแน่วแน่ในเมื่อรู้จักกฎแรงดึงดูดแล้วแต่ไม่แน่วแน่ก็คือจบเราจะดึงดูดในสิ่งที่ปรารถนาและต้องการไม่ได้โอเคไหมข้อที่3รักษาระดับพลังงานให้อยู่ในระดับสูงๆตลอดในระหว่างการฝึกโดยปกติของมนุษย์เรานะคะเราไม่อาจที่จะมีความสุขได้ตลอดเวลาเราต้องเข้าใจในสิ่งสิ่งนี้แต่ให้เรารู้เท่าทันความคิดเมื่อมีความคิดลบๆที่จะดึงเราให้อยู่ในสภาวะเบื้องล่างรู้เนื้อรู้ตัวแล้วปรับพลังงานให้อยู่ในระดับสูงขึ้นแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วหล่อเลี้ยงพลังงานดีๆแบบนี้เอาไว้ให้ได้ในแต่ละวันโอเคไหมคะข้อที่4ให้รู้สึกว่าได้รับแล้ว รู้สึกว่ามีสิ่งสิ่งนั้นอยู่แล้วการที่คนคนหนึ่งจะรู้สึกว่าได้รับแล้วเบื้องลึกจริงๆก็คือขึ้นอยู่กับความคิดถ้าเราคิดว่าใช่รถคันนั้นเป็นของฉันฉันได้รับมาแล้วในตอนนี้ในโลกแห่งจิตวิญญาณเกิดขึ้นแล้ว1ครั้งหล่อเลี้ยงความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ให้ได้จนกว่าจะได้รับจริงๆในโลกมายาแม้ว่าโลกมายาเราเพียงแค่พูดเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ารถคันนั้นเป็นของฉันเรื่องจริงคือยังไม่ใช่ของฉันหรอกแต่จิตเราไม่รู้นะคะว่าสิ่งที่เรารู้สึกคือเรื่องจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริงถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นรถคันนั้นเป็นของฉันใช่เกิดขึ้นแล้วหนึ่งครั้งในสักวันหนึ่งเราจะได้รู้สึกจริงๆในโลกมายารอได้หรือเปล่าเท่านั้นเองรอได้ไม่ใช่เฝ้ารอนะคะคนละสภาวะกันข้อที่5คือไม่สนใจมายาภาพการฝึกกฎแรงดึงดูดให้ได้ผลจำเป็นจะต้องก้าวข้ามมายาภาพไปให้ได้กฎแรงดึงดูดจะไม่เปลี่ยนในทันทีเพราะมีระยะหน่วงมีกระบวนการในการสรรสร้างเราต้องเข้าใจในสิ่งสิ่งนี้ในการฝึกนั้นเราจำเป็นจะต้องไม่ไหลไปตามมายาภาพนะคะมายาภาพจะไม่เปลี่ยนไปในทันทีจงเข้าใจกับสิ่งสิ่งนี้แล้วกลับสู่โลกภายในสิ่งใดหรือที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเองเป้าหมายไหนหรือที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเองจงคิดจงระลึกถึงสิ่งสิ่งนี้บ่อยๆเพื่อส่งไปยังโลกภายในให้รับรู้ว่าสิ่งนี้แหละฉันปรารถนาให้เกิดขึ้นกับฉันดีกว่าไปน้อยใจเสียใจกับโลกมายาเมื่อไหร่จะได้นะเมื่อไหร่จะได้นะไม่ได้รับสักที ไม่เอาถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าเราเองก็ไม่ได้เชื่อสักเท่าไหร่เข้าใจครูไหมคะเพราะฉะนั้นในวันที่โลกมายายังไม่เปลี่ยนเชื่อเถอะว่าสักวันต้องเปลี่ยนถ้าโลกภายในของฉันเปลี่ยนจงวิ่งเข้าหาโลกภายในจงเปลี่ยนจากโลกภายในแล้วเดี๋ยวภายนอกจะเปลี่ยนเองสิ่งนี้ก็คือกฎและก็เที่ยงตรงเช่นกันมาในส่วนของข้อที่6ก็คือเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกสิ่งนี้สำคัญมากเพราะกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่เราส่งขึ้นไปยังจักรวาลเราส่งคลื่นความถี่แบบไหนขึ้นไปแน่นอนเราได้รับคลื่นความถี่แบบนั้นแหละกลับคืนมาหาตัวเราเหมือนกระจกเงาสิ่งใดก็ตามที่เป็นอุปนิสัยด้านลบของตัวเราเริ่มบอกลาได้เลยนะคะถ้าจะฝึกกฎแรงดึงดูดให้ได้ผลจริงๆจงบอกลาอุปนิสัยด้านลบของตัวเองเพราะถ้าตัวตนลบๆเหล่านั้นทำให้ชีวิตเราดีขึ้นก็คงดีขึ้นไปนานแล้วจริงไม่จริงคำตอบคือจริงเพราะฉะนั้นการที่เราหล่อเลี้ยงตัวตนลบๆเอาไว้เท่ากับไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมาบอกลาไม่ดีกว่ากันหรือคะตัวครูเองก็บอกลาตัวตนเดิมๆเพราะตัวตนเดิมๆก็ไม่ได้ทำให้ฉันพัฒนาขึ้นดีขึ้นไม่ใช่เพราะถ้าดีขึ้นก็น่าจะดีไปนานแล้ว <laughs> จริงๆการที่เราเริ่มบอกลาตัวตนเดิมๆเป็นการเปลี่ยนความคิดของเราให้เป็นไปในทิศทางใหม่ๆเพราะบางท่านตัวตนเดิมๆเนี่ยน้อยง่ายน้อยใจง่ายเศร้าง่ายทุกข์ง่ายเสียใจง่ายและอื่นๆอีกมากมายเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งอุปนิสัยเหล่านี้ไม่ได้อยู่ดีๆเกิดขึ้นมาเองเกิดจากตรงนี้ความคิดเราไปเจอเหตุการณ์นั้นซึ่งปกติก็เป็นเหตุการณ์ทั่วๆไปแต่เราคิดไปอีกแง่หนึ่งทำให้เรารู้สึกน้อยใจเสียใจและทุกข์ฟรีเข้าใจไหมคะสิ่งที่ครูพูดเพราะฉะนั้นสำคัญมากในการเปลี่ยนความคิดเริ่มต้นง่ายๆด้วยการเปลี่ยนอุปนิสัยลบๆของตัวเองสิ่งใดหรือที่เป็นอุปนิสัยด้านลบลดละเลิกบอกลาได้แล้วและก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากตัวเราทั้งหมดทั้งสิ้นเราตัดสินใจเป็นคนใหม่หรือเปล่าถ้าตัดสินใจคนใหม่จะเกิดขึ้นแต่โดยส่วนมากเราเป็นคนใหม่ได้ไม่นานเพราะเราไม่เคยชินแต่ไม่ใช่ฝึกไม่ได้เราฝึกได้ท่านไหนที่เหวี่ยงวีนก่อนที่จะเหวี่ยงวีนจับอารมณ์สักนิดแล้วลดอารมณ์นั้นลงมาค่อยๆลดค่อยๆลดเดี๋ยวคุณก็เป็นคนใจเย็นได้นั่นแหละเราฝึกกันได้โอเคไหมคะอีกเรื่องนึงก็คือการเปลี่ยนความรู้สึกกฎแรงดึงดูดเราต้องรู้สึกว่าฉันได้รับสิ่งนั้นมาแล้วเราต้องรู้สึกดีในทุกๆวันรู้สึกมีความสุขรู้สึกเบิกบานอิ่มเอมในทุกๆวันจะต้องเป็นแบบนี้นี่คือกฎแรงดึงดูดเพราะฉะนั้นถ้าปรารถนาที่จะเปลี่ยนชีวิตจากโลกภายในจริงๆจงรู้สึกดีกับทุกสรรพสิ่งรอบข้างใดๆก็แล้วแต่ส่งความรู้สึกดีๆออกไปจากตัวเราเท่านั้นความรู้สึกดีๆคนละขั้วกันกับความรู้สึกด้านลบจิตเราจะยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็วถ้าเรารู้สึกดีกับสิ่งนั้นในวันวันหนึ่งถ้า พบเจอเรื่องราวลบๆจงหาสักอย่างหนึ่งในเรื่องราวลบนั่นแหละที่ทำให้เรารู้สึกดีแล้วเอาสิ่งสิ่งนี้แหละมาขอบคุณไม่ว่าเราจะพบเจอเหตุการณ์สถานการณ์ใดก็แล้วแต่ที่เป็นความท้าทายเข้ามาในชีวิตของเราในตอนนี้สิ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามได้แบบง่ายดายสบายๆนั่นก็คือพลังแห่งการขอบคุณพลังแห่งการสำนึกรู้คุณพลังงานนี้จะค้นหาลู่ทางเส้นทางในการก้าวข้ามให้กับเราเองเราไม่ต้องพยายามคิดว่าจะออกมาจากความท้าทายนั้นได้อย่างไรแค่หาเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณพลังงานนี้แหละที่ออกมาจากเบื้องลึกของเราจริงๆเขาจะค้นหาลู่ทางเส้นทางในการนำพาเราให้ออกไปจากความท้าทายนั้นเองมหัศจรรย์มากแต่เราต้องฝึกฝนนะคะตัวครูเองก็หลายครั้งที่ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆมาได้ด้วยการขอบคุณหลายครั้งที่โลกมายารู้สึกเหมือนไม่มีวันและไม่มีทางที่จะนำพาฉันให้ออกจากเรื่องราวนี้ได้แต่เมื่อขอบคุณขอบคุณขอบคุณอยู่ดีๆก็มีผู้คนมาช่วยเหลือตัวครูประสบพบเจอมาแล้วมหัศจรรย์จริงๆก็ก้าวข้ามมาได้งานนี้ไม่น่าที่จะเสร็จได้ทันเวลาแต่ก็เริ่มที่จะรู้สึกดีเริ่มเปลี่ยนที่ความรู้สึกว่าเสร็จทันเวลาแน่ๆแล้วเริ่มเอาสิ่งดีๆมาขอบคุณขอบคุณขอบคุณท้ายที่สุดแล้วใครต่อใครต่างพุ่งเข้ามามีอะไรช่วยไหมอ๋ออันนี้เหรอทำแบบนี้แบบนั้นสิเดี๋ยวฉันช่วยเองมีผู้คนมากมายมาขันอาสาช่วยเหลือในงานงานนั้นมหัศจรรย์เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ด่วนสรุปว่าไม่ได้ผล การที่เราฝึกกฎแรงดึงดูดนะคะไม่ใช่ว่าชีวิตเราไม่เปลี่ยนนะคะชีวิตเปลี่ยนครูเชื่อว่าทุกคนได้รับอะไรบางอย่างดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองแต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้ตัวว่าสิ่งนั้นหรอเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างแรกก็คือเราอาจจะคาดหวังว่าชีวิตจะต้องพลิกในทันทีได้รับเงินล้านในทันทีอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เราก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรกับการค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนซึ่งกฎแรงดึงดูดจริงๆแล้วอ่ะชีวิตเราจะค่อยๆเปลี่ยนนะคะจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดท้ายที่สุดแล้วก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่เราเองก็ว้าวเป็นแบบนั้นกฎแรงดึงดูดเปรียบเสมือนกระจกเงาใช่ค่ะเป็นกระจกเงาจริงๆคำว่ากระจกเงานี่ชัดเจนที่สุดแล้วเป็นกฎที่เที่ยงตรงที่สุดแล้วถ้าเรายิ้มให้กับกระจกกระจกย่อมยิ้มกลับมาให้กับเราฉันใดก็ฉันนั้นไม่มีกระจกที่ไหนที่เรายิ้มให้กระจกแล้วกระจกหน้าบูดหน้าบึ้งใส่เราไม่มีนั่นแหละกฎแรงดึงดูดเที่ยงตรงแบบนั้นเลยจงใช้ชีวิตที่วาดฝันเอาไว้จงใช้ชีวิตในความคิดใช่ใช่เลยชีวิตใดแบบไหนที่เราวาดฝันเอาไว้จงออกมาใช้เลยใช้ที่ไหนตรงนี้ตรงนี้ใช้ไปก่อนในความคิดใช้นำหน้าไปเลยเพราะในเมื่อความคิดกลายเป็นจริงก็จงใช้ความคิดสร้างความจริงให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองโอเคไหมน่าที่จะเข้าใจในประโยคนี้วันเวลาผ่านไป จึงมารู้ตัวว่าอ๋อแท้จริงแล้วพลังงานในตัวฉันเปลี่ยนไปแล้วนะชีวิตของฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะคนคนนั้นในอดีตไม่ใช่คนคนนี้อีกต่อไปแล้วนะตัวฉันกับคนคนนั้นในอดีตอยู่กันคนละขั้วคนละเส้นทางแล้วเป็นที่เรียบร้อยเขาคนนั้นอยู่ในทิศทางที่เป็นลบแล้วฉันก็โละทิ้งเขาไปแล้วตอนนี้ชีวิตฉันเดินทางมาในทิศทางที่เป็นบวกและเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นและไม่มีวันไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมอีกต่อไปพลิกชีวิตด้วยกฎแรงดึงดูดจริงๆเพราะการฝึกฝนไม่ได้มานั่งคิดว่าไม่ได้ผลไม่ได้ผลเลิกไม่มีฝึกอย่างต่อเนื่องเพราะถ้าเราเชื่อเราจะไม่มีทางและไม่มีวันที่จะเลิกฝึกทุกๆการฝึกเท่ากับการนำพาตัวของฉันเองให้ใกล้เป้าหมายในสิ่งที่ฉันปรารถนาและต้องการคำว่าฝึกเรื่อยๆนี่แหละเราใกล้เป้าหมายใกล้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 เข้าไปทุกทีทุกทีเป็นแบบนั้นโอเคไหมคะอย่าลืมที่จะรักษาพลังงานดีๆของตัวเองเอาไว้โดยเฉพาะเวลาก่อนนอนเพราะตัวเราที่มีสภาวะดีๆก่อนนอนจะพ่วงไปยังวันพรุ่งนี้เสมอในเช้าวันพรุ่งนี้รักษาอารมณ์ดีๆสภาวะดีๆเอาไว้และคงเอาไว้ให้ได้ตลอดทั้งวันสภาวะดีๆอารมณ์ดีๆแบบนี้แหละจะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับตัวเราเราจะดึงดูดสิ่งดีๆมาได้มันฝึกฝนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆชีวิตของเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเช่นกันกฎแรงดึงดูดเที่ยงตรงเสมอว่ากันด้วยพลังงานเพราะฉะนั้นก่อนนอนในทุกๆคืนอย่ามัวแต่เศร้าอย่ามัวแต่เสียใจนะคะฝึกที่จะมาคิดในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาและต้องการและที่สำคัญก็คือนอนหลับไปพร้อมกับสภาวะดีๆความรู้สึกดีๆความสุขความสนุกความเบิกบานความรู้สึกปิติอิ่มเอมให้นอนหลับไปด้วยสภาวะห้วงอารมณ์แบบนี้เท่านั้นในทุกๆคืนแล้วสิ่งนี้จะพ่วงไปยังเช้าอีกวันหนึ่งในเช้าอีกวันหนึ่งตื่นลืมตาด้วยความรู้สึกดีๆแล้วหล่อเลี้ยงความรู้สึกนี้เอาไว้ให้ได้ตลอดทั้งวันทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวความมหัศจรรย์บางอย่างจะเกิดขึ้นกับตัวเรานี่คือพลังงานเพราะฉะนั้นก่อนนอนไม่เอาแล้วนะคะที่มาคิดเรื่องเศร้าๆมือก่ายหน้าผากไม่เอานะคะเรามาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดแล้วเราล่วงรู้ในเรื่องของความลับแล้วฝึกฝนกับตัวเองเมื่อพลังงานในตัวเราเปลี่ยนโลกภายนอกย่อมเปลี่ยนตามหล่อเลี้ยงพลังงานดีๆเอาไว้เมื่อหล่อเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดความสุขโดยอัตโนมัตินะคะอยู่ดีๆก็สุขขึ้นมาเองเราสุขจากภายในเพราะเราหล่อเลี้ยงความสุขเอาไว้ตลอดทั้งวันและทุกๆวันอยากที่จะเก่งกฎแรงดึงดูดง่ายๆเลยก็คือเริ่มหล่อเลี้ยงความสุขเอาไว้ให้ความสุขนี้แหละอยู่กับเราให้ได้ในทุกๆวันและตลอดทั้งวันอาจจะอยู่ไม่ได้ตลอดทุกวินาทีก็ไม่เป็นไรรู้เนื้อรู้ตัวเมื่อมีความคิดลบๆเข้ามากลับมาในสภาวะที่มีความสุขให้ไวรู้เข้าใจในสิ่งนั้นแล้วดึงตัวเองกลับมาให้ได้อย่าปล่อยตัวเองให้ไหลไปตามความคิดลบๆเหล่านั้นการฝึกแบบนี้จะทำให้เราดึงดูดได้ดีโอเคไหมคะสำหรับท่านที่ปรารถนาจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากโลกภายในด้วยกฎแรงดึงดูดจงใช้ชีวิตที่วาดฝันเอาไว้ ในความคิดก่อน แล้วเดี๋ยวชีวิตแบบนั้นแหละจะปรากฏขึ้นจริงในโลกมายา ปรารถนาให้สิ่งใดเกิดขึ้นกับตัวเอง ชีวิตแบบไหนที่วาดฝันเอาไว้ จงใช้ชีวิตแบบนั้นในความคิดใช้นำหน้าไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวสิ่งที่อยู่ในความคิดนี่แหละจะเกิดขึ้นจริงในโลกมายา ฉายเป็นภาพจริง ๆ ที่จับต้องได้เกิดขึ้นจริงกับตัวเราในโลกมายา ถ้าอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองจากโลกภายในอย่างแท้จริงอะลองที่จะนำ3ข้อที่ครูสอนในวันนี้ไปฝึกฝนกับตัวเอง ไม่ได้มีอะไรยากเป็นสิ่งที่ง่าย ๆ แต่ทรงพลังและได้ผลจริงๆ เพราะตัวครูก็ได้ผลมาแล้ว และก็ที่เหลือเรียนรู้เพิ่มเติมจาก EP ต่างๆ ที่ครูสอนเอาไว้ มันฝึกฝนมันเรียนรู้ มันเติมเชื้อเพลิง แห่งความคิดด้านบวกให้กับตัวเอง แล้วชีวิตของเราจะพุ่งไปได้เร็ว จะไปได้ไกล โอเคไหมวันนี้ครูสอน 3 ข้อจบแล้วเป็นที่เรียบร้อย <laughs>